เดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนนะคะ ทักทาย teacher จูลี่กันก่อน
Morning. Hello.
Good morning บอก teacher ก่อน happy ไหมคะ happy
ไม่
Yes.
ก่อน
<laughs>
เติมเต็ม เติมเต็ม say good morning teacher Julie หน่อยลูก Good morning
Hello, Tam Tam. Good morning. Morning. How are you today?
สดใสจัง
I'm happy.
อ่า
Oh, you're happy. Very good.
อย่างใคร เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมนะคะ คุณครูจ๋าขออนุญาตกฎกติกาของเราสองข้อเหมือนเดิมค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆทุกคนปิดไมค์ตอนนี้ก็ปิดไมค์กันทุกคนแล้วเยี่ยมมากๆเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ปิดไมค์และต้องสัญญากับคุณครูจ๋าด้วยว่า จะไม่เปิดไมค์ออกมาส่งเสียงรบกวนเพื่อนๆนะคะ อันที่สองครูจ๋าจะฝากคำถามไว้ให้เด็กๆว่าวันนี้เด็กๆใส่เสื้อสีอะไร และเด็กๆชอบสีอะไรมากที่สุด เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะคะ คุณครูจ๋ามีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงค่ะครูจ๋าขออนุญาต
Oh,
share screen ให้เด็กๆแป๊บหนึ่งนะคะ
สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน หรือว่าเจ็ดวันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึงเจ็ดวัน วันอาทิตย์สีแด
One
ง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่คู่กับสีฟ้า
One.
วันเสาร์และวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบเจ็ดวันเจ็ดสี
โอเคค่ะเด็กๆจ๋าเพลงเมื่อสักครู่นะคะก็คือเพลงเจ็ดวันเจ็ดสีค่ะสัปดาห์นี้ค่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีรอบตัวเราค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะว่าในห้าวันเนี้ยหนูจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างวันจันทร์เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง แม่สีและการผสมสีค่ะ ต่อไปวันอังคารค่ะวันอังคารหนูจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ชื่อสีต่างๆส่วนวันพุธค่ะวันพุธเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีจากธรรมชาติต่อไปวันพฤหัสบดีค่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีสังเคราะห์
Some.
วันศุกร์ค่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของสีค่ะห้าวันนี้หนูจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีนะคะนอกจากนั้นคุณครูก็มีกิจกรรมเสริมมาให้มีกิจกรรมการปั้นแล้วก็มี การใช้สีน้ำด้วยเอ้ยสีน้ำเขาเรียกว่าสีธรรมชาติหรือสีสังเคราะห์เนาะต้องรอติดตามนะคะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของเด็กๆที่จะต้องให้คำตอบคุณครูจ๋าค่ะ เด็กๆสามารถยกมือนอกจอได้เลยครูจ๋าเห็นครูจ๋าจะรีบให้คนนั้นตอบอ่าอันอันยกก่อนเพื่อนเลยค่ะมาอันอันใส่เสื้อสีอะไรคะ
สีชม สีชมพูสีเขียวสีม่วง
ทีนี้ครูจ๋าขอคำถามเอ้ยขอคำตอบอีกหนึ่งคำตอบ น้องอันอันชอบสีอะไรมากที่สุดคะ
ชอบสีส้ม
โอ้
สีชมพู
ชอบสีส้มกับสีชมพูอ่ะต่อไปเพื่อนคนอื่นค่ะ ใครจะตอบครูจ๋าคะยกมือบอสครับโอเค อ่ะพี่บอสครับ
Oh, boss.
วันนี้พี่บอสใส่เสื้อสีอะไร
ไม่รู้
สีอะไรลูก
สีอะไรครับ
สีขาวกับสีดำเพื่อนว่าคนไหนที่
ครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้
พูดดังๆครูจ๋าไม่ได้ยิน
สี
ครับสีขาวสีดำแล้วสีอะไรอีกนะลูก
สีอะไรอีก
สีขาว
อ๋อสีขาวสีดำใช่ไหมครับ
สีขาวสีดำใช่ไหมครับ
สีแดงด้วย
อ๋อสีแดงด้วย
มีสีแดงด้วย ว้าว
มี
โอเค
กับกับมีสีเหลือง
หมดยัง กับมีสีเหลืองด้วยใช่ไหมครับ
มีสีน้ำตาล
สีน้ำตาลอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมครับใส่เสื้อหลากสีมากเลยวันนี้ฉะนั้นคุณจ๋าจะถามถามพี่บอสอีกว่าพี่บอสชอบสีอะไรมากที่สุดเลย
สีน้ำตาล
สีอะไรครับ ชอบสีอะไรมากที่สุด
ชอบสีชอบสีแดง
ชอบสีแดงใช่ไหมครับสีแดงแรงฤทธิ์ใช่ไหมลูกโอเคค่ะเดี๋ยววันเสาร์มาบอกคุณจ๋าด้วยนะว่าทำไมถึงชอบสีแดงตอนนี้อุบคำตอบนี้เอาไว้ก่อนนะคะต่อไปค่ะเพื่อนคนไหนเลอาค่ะเลอายกมือแล้วโอเคค่ะอ่ะเลอาค่ะเลอาวันนี้เลอาใส่เสื้อสีอะไรลูก
อืม สีแดง
สีฟ้าใช่ไหมคะ
สีฟ้า
แล้วเลอาชอบสีอะไรมากที่สุดคะลูก
ชอบสีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้าค่ะ
สีฟ้า
โอ้โห
สีฟ้าเหมือนกันกับเสื้อหนูวันนี้เลยใช่ไหมลูกวิน่ารักที่สุด
สีส้ม
ไปไหมคะ
เลยนะคะอย่าลืมเอาคำตอบนี้มาฝากครูจ๋าด้วยนะคะว่าทำไมหนูถึงชอบสีฟ้าที่สุดเลยต่อไปเติมเต็มค่ะเติมเต็มนั่นอยู่ไหนนะหันมา
โอเคค่ะก็
เต็มเต็ม
สบตาคุณ จ๋าหน่อย
แบบนี้ครูจะเห็น
สวัสดีค่ะเติมเต็มจ๋าวันนี้หนูใส่เสื้อสีอะไรลูก
สีขาว
สีขาวแล้วลูกบอลที่หนูถือเนี่ยสีอะไรคะ
สีแดง
สีแดงแล้วเติมเต็มชอบสีอะไรมากที่สุดลูก
หนูชอบสีแดง
หนูชอบสีแดงใช่ไหมคะเยี่ยมมากเลยจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนใช่ไหมลูกทำไมถึงชอบสีแดงนะเดี๋ยวเตรียมคำตอบมาตอบครูจ๋าวันเสาร์นะคะน้องพรีม
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูก่อนเถอะ
เก่งมาก
สวัสดีค่ะลูกวันนี้น้องพรีมใส่เสื้อสีอะไรคะ
สีชมพู
อย่าให้ป้าน้อยไปเห็นป้าน้อยไม่ได้
เหลือง
ไหนลูกไหนดูก่อนดูก่อนใส่เสื้อสีอะไรเอ่ย
เรียน อู้มันไม่แก่
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองใช่ไหมคะอุ้ยสีเหลืองกิ๊บหนูสีอะไรคะลูกกิ๊บสีอะไรนั่นน่ะ
ยิบสีอะไรลูก
น้องพิมพ์
สีเดียวกันกับเสื้อเลย
น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
อะไรคะ สีเหลืองใช่ไหมคะเอ๊ะคุณครูจ๋าอยากทราบจังเลยว่าน้องพรีมชอบสีอะไรมากที่สุดลูกหนูชอบสีอะไรมากที่สุดคะ
เต้
สีเหลื
ชอบสีส้มตอบดังๆสิ
สีส้มใช่ไหมคะโอ้ชอบสีส้มทำไมถึงชอบสีส้มนะ เตรียมคำตอบนี้มาบอกครูจ๋าวันเสาร์นะคะ
ชอบสีม่วงหนัง
เก่งมากค่ะเอาต่อไปเพื่อนคนอื่นบ้างลูกใครยังไม่ตอบคุณครูจ๋าคะแอร์ฟอร์สค่ะแอร์ฟอร์สครับ ครับวันนี้แอร์ฟอร์สใส่เสื้อสีอะไรครับผม
หนูคิดถึงครูครูจ๋า
Airport.
คุณครูจ๋าก็คิดถึงหนูเหมือนกันค่ะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลย
อืม
อ่ะวันนี้หนูใส่เสื้อสีอะไร
เจ้า
ใส่เสื้อสี
แล้ว
ไ
อะไรอะไรครับ
แอร์ฟอร์ส สีอะไรลูก
ฮะ
แต่ง
สีแดง
สีแดงใช่ไหมครับ สีแดงแล้วแอร์ฟอร์สชอบสีอะไรมากที่สุดเลย
เยอะค่ะจ้ะ
สีม่วง
สีม่วงใช่ไหมคะโอ้เก่งมากครับ เก่งมากอ้าวต่อไปค่ะไหนใครยังไม่ตอบคุณครูจ๋าเลยมะปราง สวัสดีค่ะมะปราง
บาง
วันนี้มะปรางใส่เสื้อสีอะไรคะ
นี่เหรอมัน
น้ำแดง
มะปรางใส่เสื้อสีเขียวใช่ไหมลูกโอ้ใครตอบให้เพื่อนเมื่อกี้ อ๋อมะปรางใส่เสื้อสีเขียว แล้วมะปรางชอบสีอะไรมากที่สุดเลย
นู่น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 
สีอะไรนะคะ
ปีนก่อน
สีเขียวนะคะ หนูไม่ได้เปิดไมค์แต่ครูจ๋าสามารถได้ยินเสียงหนูด้วยแหละนะคะ หนูบอกว่าหนูชอบสีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวเหมือนเสื้อมะปรางวันนี้เลยนะใช่ไหมลูกโว้เยี่ยมมากๆเยี่ยมมากๆค่ะมะปรางชอบเสื้อสีเขียวเอ้ยชอบสีเขียวนะคะ
เขียว
โอเค
น่ารักอ่ะ
เด็กค่ะตอนนี้ได้เวลาแล้ว แล้วจะหมดเวลาแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในวันเสาร์แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ว่าอย่าลืมเตรียมคำตอบมาฝากครูจ๋าด้วยว่าหนูชอบสี เนี่ยที่หนูบอกครูจ๋าว่าหนูชอบสีแล้วหนูชอบสีนั้น เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันในวันเสาร์นะคะ
ตอบ
เด็กๆคะอย่าลืมไปเรียนรู้ในคลิปกิจกรรมแล้วอย่าลืมนะคะ ต้นหอมของเรา เดี๋ยวครูจ๋าจะส่งคลิปกิจกรรมไปค่ะว่า
เล่นถ่าย
หนูจะต้องไปทำแบบการประเมินแบบไหนนะคะแต่ช่วงนี้ให้ดูแลต้นหอมของตัวเองดีๆ
รูป
แล้ววันเสาร์เรามาโชว์กันอีกครั้งหนึ่งว่า ต้นหอมของเราจะมีการเจริญเติบโตที่โตขึ้นหรือเปล่า
คุณครูจ๋า
เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันเสาร์นะลูก วันนี้เดี๋ยวคุณครูจ๋าขออนุญาตลาไปก่อนนะคะครูจ๋าจะรีบไปทำคลิปกิจกรรมการเรียนให้เด็กๆ จะได้รีบส่งไปให้เด็กๆ ได้เรียนรู้นะคะ ค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันเสาร์นะคะ โอเคไหมคะ อ่ะถ้าหากหนูได้ยินช่วยเอามือจับหัว
ไหนเอามือจับหัวยังไงคะ
โอ้
อ่า ถ้าหากหนูได้ยินช่วยกระพริบตา
ค่
อะไร
ถ้าหาก
ะ
ได้ยินช่วยชูมือขวา มือขวาค่ะ ไฮไฟว์กันเลยค่ะ
เอาไฟกับคุณอะไร
High five.
three ถ้าหาก
แม่แม่
ช่วยนั่งตัวตรง โอเคค่ะ เดี๋ยวยิ้มหวานสวยๆนะคะคุณจ๋าขออนุญาตแคปภาพว่า
อ่ะยิ้มหวานดีๆก่อน
two ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะจะแคปแล้วนะหนึ่งสองยิ้มสวยๆเลยค่ะ
น้อง
เรียบร้อย